เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ สวยๆเลยโฉมท้ายโด่งไฟแยกพร้อมใช้งานได้เลยนะครับรุ่นนี้อึดถึกทนคันใหญ่กว้างขวางนั่งสบายเครื่อง 4A 1,600cc เกียร์auto แอร์หนาวครับกระจกไฟฟ้า body สวยๆ กับราคาถูกๆครับ 36,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับมีรถสวยราคาถูกไปเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับคันนี้ ภายในยังสภาพดีอยู่นะครับอาจจะมีเบาะขาดตะเข็บบ้างนะครับ ตามนี้เลยเบาะฝั่งคนนั่งนะครับ ด้านหลังและคนหน้านิดหน่อยครับก็มีกันบ้าง หุ้มใหม่ก็หลักพันนะครับหุ้มเบาะใหม่หลักพันถ้าไม่ซีเรียสก็ขี่ใช้งานได้ปกติครับไม่มีปัญหา เครื่องเดิมพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับพิกัดดูรถอยู่หนองจอกสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ